รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดิน
สวัสดีครับผมแฟรงค์คพชนครับต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ดวลเพลงชิงทุนและวันศุกร์แบบนี้ 6 โมงเย็นพบกับช่วงพิเศษของเรา ดวลเพลงคนเข้มสนับสนุนโดยเนสกาแฟ Blend and Brew Espresso Roast ซองเขียว และกรรมการก็นั่งพร้อมอยู่ตรงนี้แล้วฮะเพื่อทำการตัดสินคนเข้มที่จะมาดวลกันบนเวทีแห่งนี้พี่แอนซีเรียมและครูสลาคุณวุฒิครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
และศิลปินรับเชิญที่นั่งอยู่ตรงนี้ทุกวันศุกร์ 6 โมงเย็นนะศิลปินผู้มอบกำลังใจและแรงบันดาลใจให้กับเหล่านักสู้ผู้มีฝันเข้มข้นทั่วประเทศพี่ไม้พี่รมพร
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีครับคู่ที่จะมาดวลกันในวันนี้เป็นผู้ชายทั้งคู่ฮะคนแรกคือคุณพ่อลูก 5 พนักงานขับรถที่ใช้เวลาบนท้องถนนฝึกร้องเพลงควบคู่ไปกับการทำงานวันนี้มาสู้เพื่อทุนการศึกษาให้กับลูกๆคุณเจี๊ยบจากสิงห์บุรีฮะมาพบกับพ่อค้าขายเป็ดย่างสู้ชีวิตเจ้าของเป็ดย่างสุดเด็ดที่ทำขายเลี้ยงครอบครัววันนี้มาหาทุนประกอบหลังคารถกระบะไว้สัญจรขายเป็ดย่าง คุณแต๋วจากสุรินทร์ครับผมวันนี้ทั้งคู่จะดวลกันในเพลงกระเป๋าแบนแฟนเทง
คนรักจากลาตอนชะตาของพี่ตกต่ำกลับบ้านตอนค่ำเห็นเพียงห้องเปล่าใจหายกระดาษแผ่นน้อยเขียนคำว่าลาฝากไว้ อ่านแล้วสุดลงร้องไห้ โทษเป็นไปได้หรือนี่
เหตุผลคนดีเพราะบัญชีเงินพี่ติดลม ความรักจึงล่มยามจมพี่เสื่อมราศี หวังเธอเป็นยา รักษายามดวงไม่ดี แต่แล้วน้ำใจแฟนพี่ ก็มีให้เพียงครึ่งทาง
พี่ไม่ดังเหมือนดังน้องตั้งตารอ อนาคตเริ่มหักงอ ถึงรอคงไม่ มีหวัง
เจ้าของอายเพื่อนที่แฟนเขารวยเด่นดัง แต่พี่มันเคว้งมันคว้างเหมือนเรือที่รอวันลม
รักผมเมื่อคราวกระเป๋าแบนแบนถูกแฟนตีจากมองห้องยามยากไม่มีแม้เศษเส้นผม
เหลือเพียงกลิ่นหอมติดมอนให้พี่กอดดม แต่ตัวน้องไปลอยลม ยามพี่จม ขาดคนดู ใจ
เป็นไงครับพี่ไม้ครับผม
โอ้โห อีกแล้ว
อีกแล้ว
ตัดสินใจยากกันนะเนี่ยอาจารย์นะฮะ โดยรวมแล้วก็ ร้อง ดีทั้งคู่นะครับชัดถ้อยชัดคำนะครับถือว่าเก่งทั้งคู่ครับ
ภาพรวมถือว่าเป็นเสียงแบบสองโทนเสียงคมกับเสียงหนาเจอกันนะฮะจึงสูสีมากนะฮะ
คือด้วยแบบการแสดงออกในภาษากายของทั้งคู่นี่นะคะอยากจะพาไปเล่นหนังจังเลย ถือว่าเก่งมากๆทั้งคู่เลยค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
และกรรมการทั้งสองท่านก็ได้ปรึกษารวบรวมคะแนนเพื่อตัดสินว่าคนเข้มคนใดจะเป็นผู้ชนะได้เข้าไปหมุนวงล้อคนเข้ม
และผลการตัดสินตอนนี้อยู่ในมือผมแล้วครับ พี่แต๋วครับผ
ขอบคุณค่ะ
ม โอ้ เป็นไงครับพี่ไม้ครับการมาต่อสู้วันนี้ของพี่เจี๊ยบฮะ
คืออย่างที่บอกครับคือสูสีกันอะว่าถือว่าทั้งสองท่านมาก็ล้วนแล้วก็มีความตั้งใจมีความฝันนะครับก็ขอให้ฝันนี้เข้มต่อไปนะครับอย่าได้ท้อกันแล้วกันครับนะฮะอย่าทิ้งฝันไว้กลางทางครับต้องตามหาฝันให้เจอครับ
ขอบคุณมากครับ พี่เจี๊ยบฮะวันนี้นะได้รับเงินทุนจากเนสกาแฟ Blend and Brew เอสเปรสโซ่ roast ซองเขียวนะฮะเป็นกำลังใจ 3,000 บาทครับขอบคุณพี่เจี๊ยบครับ และตอนนี้ฮะถึงเวลาของผู้ชนะฮะพี่แต๋วกับวงล้อคนเข้ม จาก 10,000 ถึง 50,000 พี่แต๋วคนเข้มของเราในวันนี้รับเงินไปเท่าไหร่ดี เอาละ
แรงครับพี่แต๋ว เฮ้ย
ไปต่อไปต่อ แล้ววันนี้ฮะคนเข้มของเราพี่เต๋าจากสุรินทร์นะฮะรับเงินทุนจากเนสกาแฟ Blend and Brew เอสเปรสโซ่ roast ซองเขียว 10,000 บาท พบกับพี่ไม้พิรมพรได้นะอย่างนี้ทุกวันศุกร์เวลา 6 โมงเย็นกับดวลเพลงคนเข้มฮะช่วงหน้าไปดูกันว่าแชมป์ของเราณขณะนี้วันนี้จะสามารถคว้าแชมป์สมัยต่อไปได้หรือไม่ในดวลเพลงชิงทุ ล ผู้ท้าดวลของพี่ระในวันนี้เป็นนักเรียนพยาบาลที่ต้องใช้เวลาถึง2 ปี เก็บสะสมทุนเพื่อกลับมาเรียนต่อ 2 ปีที่เก็บเงินเพื่อเรียนถูกต้องไหม
ใช่ครับ
งานหนักมากไหม
หนักครับแบบต้องขึ้นเวรเดือนหนึ่ง30 วันผมก็ขึ้นเวรไปแล้ว29 วันแบบนี้ครับ
29 วันเอาทำงานวันละกี่ชั่วโมง
ใช่ ก็มันจะมีเป็น8 ชั่วโมงแล้วก็มันจะมีโอทีเพิ่มอีก4 ชั่วโมงก็12 ชั่วโมงแบบนี้
จะทำให้ดีที่สุด
ใช่ครับทำทุกหนทางใช่ครับ
เพื่อให้เรียนจบให้ได้ เพื่อความฝันหรือว่าเพื่อครอบครัว
เพื่อครอบครัวครับ
ยังลืมแฟนเก่าบ่ได้ก็เลยเข้าไป search ใน Google
จากฉันคนเดิม จากรักไม่เป็น
สนับสนุนโดยคิวมินซีเครื่องดื่มขมิ้นชันสกัดผสมเลมอน โลแลนเนทูรานุ่มลื่นกว่าครีมนวดจนรู้สึกได้